ห้องนอนเป็นสถานที่สำคัญสำหรับการพักผ่อนและซักผ้าให้สบายใจทำให้เราเต็มใจวางใจว่ามันจะเป็นสถานที่ปลอดภัยและสะอาดแต่คุณรู้หรือไม่ว่ามีสิ่งของที่ดูธรรมดาธรรมดาในห้องนอนที่กลับส่งผลเสียต่อสุขภาพของเราได้อย่างลับลั่น วันนี้เราจะพาคุณเข้าไปสำรวจเหตุผลและเคล็ดลับในการเลือกสิ่งของในห้องนอนที่จะช่วยปกป้องสุขภาพของคุณและครอบครัว สิ่งของที่ดูธรรมดาแต่เป็นอันตรายต่อสุขภาพมากกว่าที่คิด ในห้องนอนของคุณมีสิ่งของ3อย่างที่อาจจะดูไม่มีอะไรพิสภัยแต่กลับซ่อนอันตรายต่อสุขภาพโดยไม่รู้ตัวคุณพร้อมที่จะเข้ามาสำรวจกันไหม เทียนหอม การจุดเทียนหอมก่อนนอนเพื่อสร้างบรรยากาศผ่อนคลายนั้นมันอาจจะเป็นการเสี่ยงตัวที่เราไม่เคยคิดถึง เทียนหอมเป็นเปลวไฟที่เผาไม่ได้ง่ายและเมื่อมีของติดไฟง่ายในห้องนอนเช่นผ้าปูที่นอนม่านหรือหมอนก็อาจเกิดเหตุเพลิงไหม้ได้อย่างรวดเร็วซึ่งเป็นความเสี่ยงที่ไม่ควรเลือกที่จะรับ แต่นี่ยังไม่ใช่ปัญหาที่เด่นที่สุดการเผาไหม้เทียนหอมราคาถูกที่วางขายทั่วไปมักใช้พาราฟินหรือกลิ่นสังเคราะห์จากสารเคมี ซึ่งเมื่อปล่อยสารระเหยจากการเผาไหม้จะเป็นอันตรายต่อระบบทางเดินหายใจทำให้เวียนหัวหรือระคายเคืองในระยะยาวคุณอยากจะเสี่ยงตัวกับสิ่งนี้หรือไม่ แนะนำหากต้องการให้ห้องมีกลิ่นหอมควรใช้เครื่องพ่นหรือเครื่องกระจายกลิ่นน้ำมันหอมระเหยแทนซึ่งปลอดภัยมากกว่าและไม่เสี่ยงไฟไหม้หรือคุณสามารถเพาะปลูกผักหอมในบ้านเพื่อสร้างบรรยากาศผ่อนคลายได้อีกด้วย ตุ๊กตาหรือของเล่นขนฟู ตุ๊กตาขนนุ่มน่ารักนั้นอาจจะเป็นแหล่งสะสมฝุ่นมูลไรฝุ่นและเชื้อแบคทีเรียชั้นดีที่อาจเป็นปัญหาต่อสุขภาพของเราได้ ถ้าคุณมีตุ๊กตาหรือของเล่นขนฟูที่ไม่ได้ซักทำความสะอาดเป็นประจำการนอนกอดตุ๊กตาเหล่านี้ก็เท่ากับการสูดเอาเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายทุกคืน นอกจากนี้ตุ๊กตาราคาถูกที่ขายทั่วไปมักถูกยัดด้วยใยสังเคราะห์รีไซเคิลหรือมีสารเคมีตกค้างอย่างฟอร์มาลดีไฮด์ซึ่งอาจก่อให้เกิดอาการระคายเคืองต่อผิวหนังหรือเพิ่มความเสี่ยงโรคมะเร็งหากได้รับสะสมเป็นเวลานาน แนะนำหากตุ๊กตาไม่มีแหล่งผลิตที่ชัดเจนหรือไม่ได้ทำความสะอาดมานานควรเลิกใช้ทันทีเพราะสุขภาพของระบบทางเดินหายใจและผิวหนังสำคัญกว่าความน่ารักภายนอก ชุดเครื่องนอนราคาถูกผ้าปูที่นอนราคาถูกที่ขายทั่วไปบนโซเชียลอาจดูน่าซื้อแต่เบื้องหลังมักผลิตจากผ้ารีไซเคิลหรือผ่านการย้อมด้วยสารเคมีที่เป็นอันตรายต่อผิวเช่นสีย้อมที่มีโลหะหนักหรือสารฟอร์มาลดีไฮด์ เนื่องจากชุดเครื่องนอนเป็นของที่สัมผัสร่างกายโดยตรงทุกคืนหากใช้วัสดุไม่ได้มาตรฐานอาจก่อให้เกิดอาการคันผื่นแพ้หรือระคายเคืองทางผิวหนังและอาจส่งผลต่อระบบหายใจในระยะยาว แนะนำเลือกใช้ชุดเครื่องนอนที่มีมาตรฐานปราศจากสารเคมีผ่านการรับรองเช่นผ้าฝ้ายแท้หรือผ้าออร์แกนิกซึ่งอาจมีราคาสูงกว่าแต่ปลอดภัยต่อผิวและสุขภาพมากกว่า สรุป การดูแลสุขภาพเริ่มต้นได้จากสิ่งใกล้ตัวในห้องนอนคุณสามารถหลีกเลี่ยงของใช้ราคาถูกหรือไม่ทราบแหล่งผลิตได้และหมั่นทำความสะอาดเป็นประจำเพราะสุขภาพดีไม่ได้เริ่มที่อาหารหรือยาเท่านั้นแต่เริ่มจากสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยในทุกค่ำคืน คุณเคยเจอปัญหากับสิ่งของในห้องนอนบ้างหรือไม่มีความคิดเห็นอะไรต่อบทความนี้ไหมช่วยแบ่งปันประสบการณ์ของคุณกับเราให้เพื่อนๆได้รับประโยชน์ด้วยนะ